สวัสดีแฟนบอลไทยทุกคนนะครับผมแอดTopชอบบอล อี พี นี้จะมาพูดคุยถึงเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาดาวเตะทีมชาติไทยของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับมาพูดคุยกันในแง่ของที่เจ้าบุ๊กเนี่ยก็เริ่มปรับจูนเข้ากับทีมกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดได้แล้วนะครับต้องบอกว่าการที่เจ้าบุ๊กเนี่ยย้ายเข้ามาในทัพของกิเลนผยองเนี่ยและมาสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดเนี่ยเป็นเบอร์ของตำนานด้วยเขาเนี่ยก็ต้องแบกความกดดันนะครับในช่วงแรกเนี่ยในเรื่องของการปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมสไตล์การเล่นหรือแม้กระทั่ง รูปแบบต่างๆของทีมเนี่ยเจ้าบุ๊กเนี่ยช่วงแรกเนี่ยต้องบอกว่ากดดันสุดๆเลยนะครับในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เขาลงเล่นเกมลีกแล้วก็บอลถ้วยเนี่ยก็เริ่มจะขยับผลงานตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในบอลถ้วยเนี่ยก็มีทั้งยิงและจ่ายนะฮะแต่ว่าในลีกเนี่ยอาจจะยังยิงไม่ได้นะครับก็ยังเป็นการแอสซิสต์อย่างเดียวนะครับก็เริ่มจะเข้าใจในแผนของโค้ชมาริโอแล้วแล้วก็เชื่อได้เลยนะครับว่าเจ้าบุ๊กจะมีความมั่นใจแล้วก็ความเข้าใจเกมเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งสิ่งที่เจ้าบุ๊กเนี่ยมี skill ติดตัวต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าบุ๊กก็เป็นนักเตะที่มีความสามารถอยู่แล้วนะครับสิ่งสำคัญเนี่ยเขาก็พยายามทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเชื่อได้เลยนะครับว่าเลกสองกับทีมเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยเจ้าบุ๊กเนี่ยจะขยับฟอร์มดีขึ้นอย่างแน่นอนแล้วก็เป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้เมืองทองเนี่ยมีผลงานที่อยู่ในระดับที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้เนี่ยเจ้าบุ๊กก็มาเก็บตัวกับทีมชาติไทยพร้อมป้องกันแชมป์อาเซียนคัพนะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าหลังจากที่เจ้าบุ๊กเนี่ยเก็บตัวกับทีมชาติแล้วก็กลับมาเมืองทองเนี่ยก็แฟนๆเมืองทองเนี่ยรอติดตามได้เลยนะครับว่าเจ้าบุ๊กเนี่ยน่าจะมีเรื่องของความมั่นใจแล้วก็เรื่องของฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นแน่นอนเจ้าบุ๊กก็จะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เกรงมากเท่าไหร่นะฮะก็มีจังหวะอาจจะยิงเลยก็ได้อะไรเงี้ยก็นั่นนะครับผมรอติดตามนะครับสำหรับแฟนเมืองทองนะครับเชื่อว่าเจ้าบุ๊กจะช่วยทีมเมืองทองได้อย่างดีแน่นอนเลยครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม